เรื่องราวในคลิปนี้เป็นการเล่าในเชิงประวัติศาสตร์ ตำนาน และความเชื่อ บางส่วนอ้างอิงหลักฐาน บางส่วนเป็นการเรียบเรียงเชิงสร้างสรรค์ โปรดรับชมเพื่อความรู้และความเพลิดเพลิน ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางวิชาการโดยสมบูรณ์
กาลเวลาได้กลบฝังเรื่องราวมากมายไว้ใต้ผืนธุลีแห่งอดีต ตำนานมากมายถูกเล่าขานซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนบางครั้งความจริงก็ถูกกลืนหายไป ทว่าท่ามกลางเรื่องราวเหล่านั้น ยังคงมีหนึ่งตำนานที่ไม่มีผู้ใดลืมเลือน เรื่องราวของชายผู้ถูกตราหน้าว่าอัปลักษณ์ต่ำต้อย แต่กลับกลายเป็นผู้เปลี่ยนชะตาแห่งแผ่นดิน ชายผู้มีปุ่มปมนับแสนทั่วร่าง และเป็นบุรุษที่สวรรค์เลือกให้กลายเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เรื่องราวของเขาคือตำนานท้าวแสนปม ณ แผ่นดินโบราณอันรุ่งเรือง นครหลวงแห่งหนึ่งรุ่งโรจน์ด้วยอำนาจและศรัทธา ปกครองโดยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม พระองค์ทรงเมตตาและเปี่ยมด้วยปัญญา จนผู้คนทั้งแผ่นดินอยู่เย็นเป็นสุข ภายในพระราชวังอันโออา มีพระราชธิดาเพียงองค์เดียว งามเลิศเหนือสตรีใดในหล้า ผิวพรรณผุดผ่องดังทองคำขัดเงา ดวงพระเนตรสุกใสประหนึ่งแสงจันทร์ และพระจริยวัตรอ่อนโยนดุจนางอัปสร พระนางคือดวงแก้วแห่งนคร คือความหวังและความภาคภูมิใจสูงสุดของพระบิดาและราษฎรทั้งแผ่นดิน ชีวิตภายในวังเป็นไปอย่างสงบสุข ทุกสิ่งดูเหมือนสมบูรณ์พร้อม จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ลิขิตฟ้าจะเริ่มทำงาน ด้วยความรักและห่วงใยในพระราชธิดา กษัตริย์ทรงอยากอย่างรู้อนาคตของบุตรีผู้เป็นที่รัก จึงมีรับสั่งให้โหรหลวงและมหาฤาษีผู้ทรงญาณจากทั่วสารทิศเข้ามาทำนายทายทักถึงดวงชะตา เหล่าโหรน้อยใหญ่ต่างถวายคำพยากรณ์ด้วยถ้อยคำที่เปี่ยมความปลื้มปีติ ว่าพระธิดาจะได้เป็นถึงราชินีแห่งกษัตริย์ผู้สูงศักดิ์เคียงข้างบุรุษผู้ทรงเกียรติทัดเทียม สร้างความยินดีให้แก่พระราชหฤทัยยิ่งนัก แต่ในหมู่โหรทั้งหมดนั้น กลับมีมหาฤาษีชราผู้หนึ่ง นั่งนิ่งสงบไม่เอื้อนเอ่ยถ้อยคำใด แววตาของท่านลึกและนิ่ง ราวกับสามารถมองทะลุชะตากรรมของทุกชีวิตในที่นั้น กษัตริย์ทรงสังเกตเห็นความผิดปกติ จึงมีรับสั่งถามด้วยสุรเสียงแฝงความกังวลว่า เหตุใดท่านจึงนิ่งเงียบ หรือมีสิ่งใดที่เรายังมิอาจรู้ ฤาษีชราลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาที่ผ่านกาลเวลามานับร้อยปี สะท้อนแสงคบเพลิงระยิบระยับ ก่อนจะเปล่งวาจาที่สั่นสะเทือนทั้งท้องพระโรง ขอเดชะฝ่าบาท ดวงชะตาของพระราชธิดานั้นมิอาจหนีลิขิตฟ้าได้ เนื้อคู่ของพระนางไม่ใช่กษัตริย์ ไม่ใช่โอรสเจ้า หากแต่เป็นสามัญชน เสียงสุดท้ายของถ้อยคำดังสะท้อนก้อง ทุกผู้คนในท้องพระโรงถึงกับนิ่งงัน ราวกับเวลาหยุดหมุน คำว่าสามัญชนเพียงคำเดียว แทงลึกเข้าไปในพระราชหฤทัยราวคมศรพันเล่ม กษัตริย์ผู้สูงศักดิ์จะยอมให้สายเลือดขัตติยะต้องปะปนกับผู้ต่ำต้อยได้อย่างไร พระองค์ทรงกู่ตวาดลั่น เหลวไหลสิ้นดี เสียงก้องกังวานจนผนังห้องสะเทือน ธิดาของเราจะต้องได้อภิเษกกับผู้ที่ทัดเทียมเท่านั้น คำทำนายของเจ้าช่างเพ้อเจ้อ แต่ฤาษีชรายังคงสงบนิ่ง แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ชายผู้นั้นไม่ใช่สามัญชนธรรมดา หากแต่เป็นผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดในแผ่นดิน ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยปุ่มปมทั่วทั้งตัว แต่ฝ่าบาท ลิขิตฟ้ามิอาจฝืนได้ เสียงนั้นดับไปพร้อมความเงียบงัน กษัตริย์ผู้โกรธจัดมีรับสั่งให้ขับไล่ฤาษีออกไปจากพระราชวัง แต่ก่อนที่ร่างของฤาษีจะลับหายไปจากประตูวัง เสียงของท่านยังคงสะท้อนกลับมา ลิขิตฟ้ามิอาจฝืน คำพูดนั้นกลายเป็นตราประทับในพระทัยของกษัตริย์ พระองค์จะไม่ยอมจำนนต่อคำทำนายอันอัปยศนี้ พระองค์จะทำทุกทางเพื่อฝืนชะตาฟ้า จึงสั่งให้สร้างปราสาท7 ชั้นขึ้นณนอกเมือง เป็นหอคอยสูงเสียดฟ้า ไม่มีบันไดทอดลงพื้น มีเพียงรอกชักลงสำหรับขึ้นลง พระราชธิดาผู้บริสุทธิ์ถูกนำไปประทับอยู่บนยอดปราสาทนั้น พร้อมนางกำนัลและทหารยามเฝ้าคุมอย่างแน่นหนา เพื่อปิดกั้นมิให้ชายใด โดยเฉพาะสามัญชน เข้าใกล้พระวรกายได้แม้แต่ปลายนิ้วมือ กาลเวลาผ่านไป พระราชธิดาเจริญวัยเป็นสตรีงามสะพรั่ง ความงามของพระนางเปล่งประกาย แต่หัวใจกลับเหงาเศร้าในห้องสูงที่ไร้ประตูออก ส่วนองค์กษัตริย์ก็ยังมิอาจวางใจ พระองค์ต้องการทำลายคำทำนายนั้นให้สิ้นซาก จึงประกาศราชโองการครั้งใหญ่ ผู้ใดสามารถปลูกต้นน้ำเต้าให้เถาของมันเลื้อยขึ้นไปถึงหน้าต่างยอดปราสาท7 ชั้น ผู้นั้นจะได้อภิเษกกับพระราชธิดาและครองสมบัติกึ่งหนึ่งของเรา เสียงหัวเราะดังก้องทั้งนคร ชาวบ้านต่างเยาะเย้ย บ้างกล่าวว่ากษัตริย์คงล้อเล่น เพราะไม่มีใครเชื่อว่าไม้เลื้อยดินจะเติบโตสูงเทียมฟ้าได้ แต่ในหมู่ฝูงชนที่หัวเราะเยาะนั้น กลับมีชายผู้หนึ่งยืนนิ่ง ร่างกายสกปรกมอมแมม สวมเพียงผ้าเตี่ยวเก่า ผิวเต็มไปด้วยปุ่มปมตะปุ่มตะป่ำทั่วทั้งตัว นั่นคือชายที่ผู้คนเรียกว่า ไอ้แสนปม เขาเป็นเพียงคนสวนหลวงที่อาศัยอยู่ท้ายวัง ผู้คนเบื่อหน้าหนี เด็กๆวิ่งหนีด้วยความกลัว แต่ในดวงตาของเขาไม่มีความน้อยเนื้อต่ำใจ มีเพียงความสงบเยือกเย็น ราวกับกำลังรอคอยบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าโชคชะตา และเมื่อเขาได้ยินราชโองการนั้น แววตาของเขาก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะโลภในสมบัติ ไม่ใช่เพราะหลงไหลในรูปโฉมของเจ้าหญิง แต่เพราะเขารู้ว่านี่คือเวลาที่เขารอคอยมาทั้งชีวิต รุ่งขึ้น ท่ามกลางสายตาของทหารและชาวเมือง แสนปมเดินตรงเข้าสู่ประตูวัง เขาคุกเข่าลงและกราบทูลขอเมล็ดน้ำเต้าพันธุ์ดีจากท้องพระคลัง เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งทั่วนคร ชาวบ้านต่างพูดว่ามันบ้าไปแล้ว แต่กษัตริย์กลับยินดี เพราะพระองค์เชื่อว่ายิ่งแสนปมผู้ต่ำต้อยล้มเหลวเท่าไหร่ พระองค์ก็จะยิ่งชนะลิขิตฟ้าได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และแสนปมได้รับเมล็ดน้ำเต้าหนึ่งเมล็ด เขาเดินไปยังพื้นดินใกล้ปราสาทสูง พรวนดินด้วยมือเปล่า รดน้ำอย่างทนุถนอม และวางเมล็ดนั้นลงอย่างแผ่วเบา ราวกับวางความหวังทั้งชีวิตไว้ในอ้อมดิน แล้วนั่งเฝ้ามองอย่างเงียบงัน ไม่สนใจเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของผู้คน คืนแรกผ่านไป รุ่งขึ้นวันที่สอง ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้น ณ จุดที่เขาฝังเมล็ดน้ำเต้า ต้นอ่อนสีเขียวสดแทงยอดขึ้นจากดิน และมันไม่หยุดเติบโต เถาวัลย์นั้นเลื้อยสูงขึ้นเรื่อยๆ เร็วจนเกินธรรมชาติ ราวกับพลังบางอย่างจากเบื้องบนกำลังชักนำมันไปสู่ฟ้า เถาวัลย์ยืดตัวจากศอกเป็นวา จากวาเป็นเสา และพุ่งขึ้นสูงเทียมปราสาท7ชั้น ผู้คนทั้งนครต่างตะลึงงัน เสียงหัวเราะเงียบหาย เหลือเพียงเสียงลมหายใจและความหวาดกลัวในปาฏิหาริย์ที่อยู่ตรงหน้า กษัตริย์ยืนมองจากหน้าต่างสูงสุด พระพักตร์ซีดเผือด พระหัตถ์ที่กำด้ามพระแสงดาบสั้นทะเทิน เพราะสิ่งที่เห็นคือ ลิขิตฟ้าที่ไม่มีผู้ใดขวางได้อีกต่อไป และจากผืนดินเบื้องล่างนั้นเถาวัลย์แห่งโชคชะตาได้เลื้อยขึ้นสู่ฟ้า พร้อมชายผู้มีปุ่มปมทั่วกาย ชายที่กำลังจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของแผ่นดินตลอดกาล เถาวัลย์แห่งปาฏิหาริย์ยังคงเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง มันเลื้อยพันรอบเสาหินสูงใหญ่ และยืดตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ราวกับมีมือที่มองไม่เห็น คอยชักนำจากเบื้องบน ใบของมันเป็นสีเขียวมรกตสดใส แผ่ขยายกิ่งก้านจนทั่วท้องฟ้า ผู้คนทั้งแผ่นดินต่างพากันเงยหน้ามองด้วยดวงตาเบิกกว้าง ความเงียบงันปกคลุมทั้งนคร ไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ยคำใด เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหน้า ไม่ใช่สิ่งของโลกนี้อีกต่อไป กษัตริย์ทรงทอดพระเนตรจากย่อยปราสาท พระพักตร์ซีดเผือด พระหัตถ์ที่เคยมั่นคงกลับสั่นเทา พระเนตรจับจ้องไปยังเถาวัลย์ที่กำลังไต่สูงขึ้นทุกขณะ เหมือนมันกำลังท้าทายพระราชอำนาจ และประกาศว่า ไม่มีสิ่งใดจะฝืนฟ้าได้อีกต่อไป พระหทัยของพระองค์ปั่นป่วนด้วยทั้งความโกรธ ความหวาดกลัว และความไม่ยอมรับ ในขณะที่เสียงกระซิบของคำพยากรณ์ยังคงก้องอยู่ในพระสติ ลิขิตฟ้า มิอาจฝืน บนยอดปราสาทชั้นที่ 7 พระราชธิดาผู้ไม่เคยรับรู้เรื่องคำทำนายใดๆ ยังคงใช้ชีวิตในความสงบโดดเดี่ยว โลกของพระนางมีเพียงท้องฟ้า ดวงจันทร์ และเสียงลมที่พัดผ่านบานหน้าต่าง แต่ในเช้าวันนั้น พระนางได้ยินเสียงบางอย่างแผ่วเบา เหมือนเสียงใบไม้เสียดสีกัน พระเนตรคู่สวยทอดมองไปยังหน้าต่าง และสิ่งที่เห็นทำให้พระทัยของนางหยุดเต้นไปชั่วขณะ เถาวัลย์สีเขียวมรกตกำลังเลื้อยขึ้นมาถึงขอบหน้าต่าง ดอกสีขาวนวลบริสุทธิ์ผลิบานต่อหน้าพระพักตร์และในชั่วพริบตา ผลน้ำเต้าขนาดมหึมาก็เริ่มงอกออกมาจากดอกนั้น ผิวของมันเรียบเนียน แผ่วแสงราวของวิเศษ พระนางจ้องมองมันด้วยความตื่นตา พระหัตถ์บอบบางค่อยๆ เอื้อมออกไปสัมผัสผิวเรียบของผลไม้ปริศนา อย่างระมัดระวัง ราวกับต้องมนต์สะกด ในขณะเดียวกัน ณ เบื้องล่างของนคร แสนปมกำลังมองดูเถาวัลย์นั้นด้วยแววตาแน่วแน่ เขารู้ทันทีว่า ช่วงเวลานี้คือสิ่งที่โชคชะตาได้รอไว้ เขาไม่ลังเล ไม่ฟังเสียงใคร ไม่หันมองความเย้ยหยันของผู้คน เขาเพียงแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แล้วเริ่มปีนป่ายเถาวัลย์ที่สูงเสียดฟ้า ร่างของชายผู้มีปุ่มปมทั่วกาย ค่อยๆ ขยับขึ้นทีละช่วง มือหยาบกร้านยึดเกาะเถาไม้แน่นหนา ลมแรงพัดกระหน่ำ แต่ทุกปุ่มปมบนร่างกายของเขากลับกลายเป็นจุดยึดเหนี่ยวที่มั่นคง ราวกับถูกสร้างมาเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะ เขาปีนสูงขึ้นเรื่อยๆ ผ่านชั้นเมฆ ผ่านเสียงลมหอนของท้องฟ้า ดวงตาไม่ไหวเอน ไม่หวาดหวั่น เขาไม่ได้ปีนเพื่อตามหาความรักหรือราชสมบัติ หากแต่ปีนเพื่อตามเสียงเรียกของโชคชะตาที่เขาเองยังไม่เข้าใจ ด้านล่างของนคร เงาของเถาวัลย์ทอดยาวปกคลุมแผ่นดิน ผู้คนมองตามชายพิกลนั้นอย่างอัศจรรย์ใจ ปาฏิหาริย์ที่เคยหัวเราะเยาะ บัดนี้กลายเป็นความเงียบงันเต็มไปด้วยความยำเกรง กษัตริย์ทรงทอดพระเนตรเห็นร่างนั้นปีนสูงขึ้นทุกขณะ พระหัตถ์กำพระแสงดาบแน่นจนข้อนิ้วขาว พระสุรเสียงก้องด้วยความโกรธ ยิงมัน ยิงมันให้ร่วงลงมา แต่ไม่มีทหารคนใดกล้าขยับ เพราะทุกคนรู้ว่าชายผู้นี้คือผู้ทำตามพระราชโองการได้สำเร็จ การลงมือฆ่าเขาคือการประกาศว่า กษัตริย์ทรงผิดคำสัญญา ไม่มีใครอยากเป็นผู้ลบหลู่พ้า ณ เวลานั้น อำนาจของราชาเริ่มสั่นคลอน เพราะชายผู้มีเพียงสองมือเปล่า เถาวัลย์สั่นสะเทือนในสายลม แสงอาทิตย์ส่องกระทบผิวของชายหนุ่มที่ปีนขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงหน้าต่างปราสาทชั้นที่7 ณ ที่นั้น โชคชะตาเริ่มบรรจบกัน แสนปมเหยียบลงบนขอบหน้าต่างอย่างแผ่วเบา เถาวัลย์ไหวเบาราวกับค้อมตัวให้ เขาเงยหน้าขึ้น และได้เห็นพระพักตร์ของสตรีผู้สูงศักดิ์ที่สุดในแผ่นดิน เจ้าหญิงผู้ถูกจองจำในความงามที่ไม่มีใครเอื้อมถึง ดวงเนตรของนางจับจ้องไปยังชายแปลกหน้า ร่างของเขาเต็มไปด้วยปุ่มปมอัปลักษณ์ แต่ดวงตานั้นสงบนิ่ง ลึกล้ำ อบอุ่นอย่างน่าประหลาด พระนางไม่ทรงวีด ไม่ทรงถอย มีเพียงความสงสัยและความสงบที่เกิดขึ้นอย่างไม่รู้เหตุผล พระสุรเสียงของนางแผ่วเบา ท่านคือใคร แสนปมคุกเข่าลง ก้มศีรษะอย่างเคารพ ข้าแต่เจ้าหญิง กระหม่อมมีนามว่าแสนปม มาตามพระราชโองการของพระบิดา เพื่อปลูกน้ำเต้าขึ้นถึงห้องของพระองค์ ขณะที่คำพูดจบลง ผลน้ำเต้าที่ห้อยอยู่ตรงหน้าต่าง ก็เริ่มปริแตกออกอย่างช้าๆ แสงสีขาวนวลรินออกมาพร้อมละอองละเอียดเหมือนน้ำนม หยดหนึ่งจากผลนั้นตกลงบนพระวรากายของเจ้าหญิง และทันใดนั้นเอง ความอัศจรรย์ที่เหนือคำอธิบายก็เกิดขึ้น พระราชธิดาทรงรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไหลผ่านร่าง ราวกับฟ้าได้ขีดเส้นชะตาใหม่ให้แล้วในบัดนั้น เบื้องล่าง กษัตริย์ยังคงจ้องมองด้วยความสับสนและโกรธเกรี้ยว พระองค์ยังไม่รู้ว่า ณวินาทีนั้นคำทำนายที่พระองค์พยายามจะฝืนได้เริ่มเป็นจริงแล้ว เถาวัลย์แห่งโชคชะตาได้เชื่อมฟ้าและดินเข้าด้วยกัน โดยมีชายผู้ต่ำต้อย เป็นสะพานเชื่อมลิขิตนั้นเข้าหากันอย่างสมบูรณ์ และนั่นคือการพบกันครั้งแรกของชายผู้ถูกสาปกับหญิงผู้ถูกขังด้วยความงาม เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะเปลี่ยนทุกชีวิตในแผ่นดินตลอดไป เมื่อคำทำนายเริ่มเป็นจริง ความโกลาหลก็แผ่ไปทั่วราชสำนัก พระราชธิดาแห่งนครผู้สูงศักดิ์ตั้งครรภ์โดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ กษัตริย์ผู้เป็นบิดาทรงโกรธเกรี้ยว ดวงพระเนตรวาวโรจน์ด้วยเพลิงแห่งความอัปยศ พระองค์ไม่อาจยอมรับได้ว่า เลือดขัตติยะที่บริสุทธิ์ของตน กลับถูกแตะต้องโดยชายผู้ต่ำต้อยที่สุดในแผ่นดิน ขุนนางทั้งหลายนั่งนิ่งเงียบในท้องพระโรง ไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ยคำ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกินกว่ามนุษย์จะอธิบายได้ พระราชธิดาผู้สูงศักดิ์ตั้งครรภ์กับชายมีปุ่มปมทั่วกาย ข่าวแพร่กระจายออกไปทั่วนครราวกับไฟลามทุ่ง พระพักตร์ของกษัตริย์ซีดเผือด พระทัยเดือดดาลแต่ก็รู้ดีว่าไม่อาจประหารชายผู้นั้นตรงๆได้ เพราะเขาคือผู้ทำตามพระราชโองการได้สำเร็จ ด้วยเงื่อนไขของพระองค์เอง หากสั่งสังหารก็เท่ากับประกาศให้โลกรู้ว่า พระองค์ผิดสัจจะและพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา แต่ในพระหทัยที่ถูกบีบด้วยความโกรธและความกลัว ย่อมมีแผนที่ซ่อนเร้นอยู่เสมอ กษัตริย์ทรงมีรับสั่งเรียกขุนนางมาประชุมลับ พระสุรเสียงของพระองค์เยียบเย็นราวกับน้ำแข็ง ในเมื่อมันทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำเร็จครั้งหนึ่ง เราก็จะให้มันทำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จะไม่มีทางรอด พระองค์ประกาศต่อหน้าทุกคนว่า หากแสนปมต้องการครองคู่กับพระราชธิดาอย่างแท้จริง เขาจะต้องสร้างเมืองใหม่ขึ้นในดินแดนร้างทางทิศตะวันออก เมืองที่ต้องงดงามและยิ่งใหญ่เทียบเท่านครหลวง และต้องสร้างให้เสร็จภายใน3 เดือน หากทำไม่ได้ หัวของเขาจะต้องหลุดจากบ่าคำสั่งนั้นดูเหมือนเป็นการมอบโอกาส แต่แท้จริงคือคำพิพากษาประหารชีวิตที่ซ่อนอยู่ในคราบเมตตา ไม่มีใครสามารถสร้างเมืองได้ในดินแดนที่แห้งแล้ง ไร้น้ำ ไร้ต้นไม้ และเต็มไปด้วยลมหอบฝุ่น แต่แสนปมไม่แม้แต่จะเอื้อนเอ่ยคำใด เขาเพียงค้อมศีรษะรับคำสั่งด้วยความสงบ ก่อนจะหันหลังให้ราชสำนักที่เคยรังเกียจเขา ไม่กี่วันต่อมา แสนปมกับพระราชธิดาผู้ตั้งครรภ์ถูกเนรเทศออกจากนคร ท่ามกลางสายตาเย็นชาของขุนนาง และเสียงซุบซิบของประชาชน กษัตริย์ทรงเชื่อว่า ครั้งนี้คือจุดจบของคำทำนาย จุดจบของความอัปยศ และจุดเริ่มต้นของความสงบสุขของพระองค์ แต่โชคชะตาไม่เคยหยุดเพียงเท่านั้น ณ ดินแดนรุกร้างไกลโพ้น ที่ซึ่งผืนดินแตกระแหงและไร้แม้แต่เงาไม้ แสงแดดแผดเผาจนทุกสิ่งร้อนระอุ สายลมพัดพาฝุ่นแดงลอยคลุ้งจนฟ้าดูหม่นมัว ที่นั่น แสนปมกับพระราชธิดาเริ่มชีวิตใหม่ในความว่างเปล่า เขาใช้มือเปล่าขุดหลุม หาแหล่งน้ำจากใต้ผืนทราย หัวเผือกหัวมันถูกขุดขึ้นมาด้วยหยาดเหงื่อ ส่วนพระราชธิดาแม้เคยอยู่ท่ามกลางความสุขสบาย แต่กลับไม่เคยปริปากบ่น พระนางทรงช่วยดูแล ใช้น้ำอันน้อยนิดล้างหน้าของเขา เช็ดเหงื่อบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลและปุ่มปม ความผูกพันระหว่างทั้งสองค่อยๆก่อตัวขึ้นท่ามกลางความแร้นแค้น มันไม่ใช่ความรักในรูปลักษณ์ แต่มันคือความเข้าใจ ความเมตตา และความศรัทธาในกันและกัน เวลาผ่านไป พระครรภ์ของพระราชธิดาเริ่มโตขึ้น แสนปมมองพระนางด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย เขาไม่กลัวตาย แต่กลัวเพียงอย่างเดียวว่าจะไม่สามารถปกป้องชีวิตของหญิงที่เขารักและบุตรในครรภ์ได้ เขาเฝ้าคิดว่า หากชะตาฟ้ากำหนดให้เขามีชีวิตเพื่อสิ่งใดบางอย่าง เวลานั้นคงใกล้มาถึงแล้ว คืนหนึ่ง ท้องฟ้าเปี่ยมด้วยแสงจันทร์เต็มดวง ลมเงียบสงัดจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจตนเอง แสนปมลุกขึ้นจากที่พัก เดินไปยืนกลางที่ราบกว้าง เขาหลับตา คุกเข่าลงบนพื้นดินอันแตกระแหง และพนมมือขึ้นเหนือศีรษะ เขาไม่ได้สวดขอชีวิต ไม่ได้อ้อนวอนต่อเทพใด หากแต่ประกาศเจตนาต่อฟ้าและดิน ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยศรัทธา ทันใดนั้น เมฆดำเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว สายลมเปลี่ยนทิศ สายฟ้าสีทองฟาดผ่านลงกลางท้องฟ้าแต่ไม่มีเสียงดัง มีเพียงแสงสว่างอาบร่างของแสนปมไว้ทั้งร่าง แสงนั้นร้อนแรงแต่ไม่เผาผลาญ มันเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยเป็นมาตลอดชีวิตของเขา ปุ่มปมที่เคยปกคลุมร่างเริ่มแตกออกทีละน้อย เปลือกแข็งร่วงหล่นกลับพื้นทีละชิ้น ทีละชิ้น เสียงแตกดังคล้ายเปลือกไม้ที่แห้ง กรอบถูกฉีกออก และในที่สุด เมื่อเปลือกสุดท้ายร่วงหล่นลง สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้า คือร่างของบุรุษหนุ่มผู้มีผิวพรรณผ่องใสดังทองคำ ดวงพระพักตร์อันงดงามสง่างามเปล่งรัศมีเหนือมนุษย์ เหมือนเทพบุตรที่จุติมาในโลกแห่งดิน พระวรกายของเขาเปล่งแสงละมุนและสงบ แต่ปาฏิหาริย์ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะปุ่มปมนับแสนที่หล่นกระจายทั่วพื้นดิน เริ่มขยับ เคลื่อนไหว และแปรเปลี่ยน มันค่อยๆกลายเป็นผู้คนมากมาย ทั้งชายหญิง ทั้งช่างฝีมือ ทหาร กำลังพล และผู้สร้างสรรค์มากมาย เสียงฮ้อนเสียงสิว เสียงเลื่อยดังก้องประสานเป็นจังหวะแห่งการสร้าง เมืองทั้งเมืองเริ่มก่อตัวขึ้นจากพื้นดินอันรกร้าง ดินแตกระแหงแปรเปลี่ยนเป็นทองคำ กำแพงเมืองงดงามลุกขึ้นเสียดฟ้า ปราสาทราชมณเฑียรสว่างไสวกลางทะเลทราย และภายในเวลาเพียงชั่วข้ามคืน ดินแดนแห่งความสิ้นหวัง ได้แปรเปลี่ยนเป็นมหานครแห่งแสงทอง รุ่งเช้า พระราชธิดาตื่นจากบรรทม และมองไปรอบกาย พระนางแทบไม่เชื่อสายพระเนตร แทนที่จะอยู่ในกระท่อมเก่าๆ กลับอยู่ในพระราชวังทองคำที่งดงามตระการตา และเมื่อพระนางหันไปเห็นบุรุษที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็แทบหยุดหายใจ เขาคือชายที่พระนางรู้จักดี คือแสนปม แต่ในร่างใหม่ที่สง่างามราวเทพจากสวรรค์ ไม่นานนัก พระนางได้ประสูติพระโอรสองค์หนึ่ง เด็กน้อยมีผิวผ่องดังทองคำ ดวงตาสุกใสเต็มไปด้วยปัญญา แสนปมตั้งนามพระโอรสว่า อู่ทอง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการถือกำเนิดในแผ่นดินทองคำ ผู้คนที่เกิดขึ้นจากปาฏิหาริย์ต่างสรรเสริญและยกให้แสนปมเป็นกษัตริย์ของพวกเขา นับแต่นั้นมา เขาได้กลายเป็นท้าวแสนปมผู้ครองนครอันรุ่งเรืองชื่อว่า อมรเทวา ดินแดนแห่งเทพทองคำ และข่าวของการถือกำเนิดของนครนี้ได้ลอยกลับไปยังเมืองหลวง ที่พระบิดาของพระราชธิดายังครองอยู่ พระองค์ไม่เชื่อในตอนแรก แต่เมื่อมีพ่อค้าและผู้เดินทางมากมายมาเล่าเรื่องเดียวกัน พระองค์ก็ไม่อาจนิ่งเฉย กษัตริย์จึงนำกองทัพหลวงออกเดินทางไปต่างทิศตะวันออก เพื่อพิสูจน์ความจริงด้วยพระองค์เอง และเมื่อเสด็จถึง ดวงเนตรของพระองค์ต้องเบิกกว้าง เมืองทองคำงดงามตระการตาเหนือจินตนาการ ปราสาทเจ็ดชั้นสูงเสียดฟ้า ประตูเมืองประดับด้วยรัตนชาติ และแสงสะท้อนของทองคำส่องแสงเจิดจ้าจนแผ่นดินเดิมของพระองค์ดูหม่นลงในทันที ประตูเมืองเปิดออก ท้าวแสนปมในฉลองพระองค์ทองคำเต็มยศ เสด็จออกมาพร้อมพระมเหสี และพระโอรสน้อยในอ้อมพระกร พระราชาธิบดีผู้แก่ชราเงยหน้ามองบุรุษตรงหน้า และเอ่ยถามด้วยเสียงสั่น เจ้า คือใคร พระราชธิดาทรงตอบด้วยรอยยิ้มและน้ำพระเนตร เสด็จพ่อ นี่คือพระสวามีของหม่อมฉันท้าวแสนปมเพคะ กษัตริย์ทรุดลง น้ำพระเนตรไหลริน พระองค์เข้าใจในทันทีว่า สิ่งที่พระองค์พยายามจะต่อกรมาโดยตลอดคืออำนาจแห่งสวรรค์ พระองค์พ่ายแพ้แล้ว พ่ายแพ้อย่างราบคาบ ในวันนั้น พระองค์ได้วางพระแสงดาบลงต่อหน้าท้าวแสนปม ท้าวแสนปมยื่นพระหัตถ์อ่อนขึ้นช่วยพยุง พร้อมด้วยรอยยิ้มอันเต็มไปด้วยเมตตา พระราชาธิบดีได้ถวายเครื่องราชกกุธภัณฑ์ทั้งปวง และสละราชสมบัติให้แก่ท้าวแสนปมโดยสมัครใจ นับแต่นั้นมา แผ่นดินแห่งทองคำได้เริ่มต้นขึ้น และเรื่องราวของชายผู้มีปุ่มปมนับแสน ได้กลายเป็นตำนานอันยิ่งใหญ่ที่คนรุ่นหลังกล่าวขานไม่รู้จบ เพราะในที่สุดแล้ว ลิขิตฟ้าอาจยิ่งใหญ่ แต่หัวใจของมนุษย์ที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ และนั่นคือ เรื่องราวของชายผู้ถูกสวรรค์สาปแต่ไม่เคยโกรธชะตา ชายผู้เกิดมาในความอัปลักษณ์แต่มีหัวใจที่งดงามยิ่งกว่าทองคำ เขาไม่ได้เปลี่ยนโลกด้วยอำนาจหรือความแค้น แต่ด้วยศรัทธาที่มั่นคงในความดี และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และนั่นคือเรื่องราวของชายผู้ถูกสวรรค์สาปแต่ไม่เคยโกรธชะตา ชายผู้เกิดมาในความอัปลักษณ์แต่มีหัวใจที่งดงามยิ่งกว่าทองคำ เขาไม่ได้เปลี่ยนโลกด้วยอำนาจหรือความแค้น แต่ด้วยศรัทธาที่มั่นคงในความดี และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ตำนานของท้าวแสนปม จึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าของชายผู้ต่ำต้อยที่ได้ครองเจ้าหญิง แต่มันคือภาพสะท้อนของมนุษย์ทุกผู้คน ที่ต่างมีปุ่มปมอยู่ในชีวิตของตนเอง บางคนมองว่ามันคือคำสาป แต่สำหรับผู้ที่กล้าเผชิญและยอมรับ มันกลับกลายเป็นพรที่เปลี่ยนชีวิตได้ เพราะแท้จริงแล้ว สิ่งที่สวรรค์มอบให้เราไม่เคยผิดพลาด มันเพียงรอให้เรามองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ภายในเท่านั้น และเมื่อใดที่หัวใจของมนุษย์ยอมเปิดรับแสงแห่งศรัทธา เมื่อนั้น ลิขิตฟ้าเองก็ยังต้องโค้งให้ เรื่องราวของท้าวแสนปมอาจจบลงเพียงในหน้ากระดาษของตำนาน แต่คำสอนของเขายังคงส่องแสงอยู่ในหัวใจของผู้คน ตราบใดที่มนุษย์ยังเชื่อในความดีงาม และยังกล้าที่จะเดินตามเส้นทางของตน ตำนานก็จะไม่มีวันดับสูญ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางย้อนกาลเวลาไปพร้อมกันในวันนี้ และนี่คือผู้เล่าก่อนกาล หากคุณชื่นชอบการเดินทางผ่านเรื่องราวแห่งศรัทธา ความเชื่อ และตำนานที่ถูกลืม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ครั้งหน้าเราจะได้กลับมาเล่าเรื่องราวอีกมากมายที่รอคอยจะถูกปลุกให้มีชีวิต อีกครั้ง เสียงแห่งกาลเวลาค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงสายลมที่พัดผ่าน ราวกับกระซิบว่า ลิขิตฟ้ามิอาจฝืน แต่หัวใจคนมิอาจพ่าย